สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะครับ นี่นะฮะ ที่อยากจะให้ผมแนะนำการต่อสัญญาณจากจอรถยนต์นะครับที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ก็จะเป็นจอนี้นะฮะเป็นของอปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสี่นะฮะ นี่ฮะยี่ห้อตามนี้เลยนะครับ วิธีการต่อสัญญาณ Line Out ออกจาก จอ Android รถยนต์แบบนี้นะครับมาเข้าแอมป์จิ๋วนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะใช้เป็นจอที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวสายสัญญาณเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ label นะครับติดบอกอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นสายสัญญาณขาวแดงตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เขาจะ ติดไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็น Audio R Audio L นะครับ สีขาวกับสีแดงนะฮะ เราก็สามารถที่จะนำเอาสายสัญญาณนะครับ เข้าสองออกหนึ่งนะฮะ เสียบต่อออกจากจุดนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะชุดนี้นะครับก็คือสัญญาณ line out นะฮะ ได้นะฮะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือ นี่นะครับสายสัญญาณเข้าสองออกหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะเสียบจากตัว audio out นะครับ นี่นะฮะ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็มาต่อเข้ากับตัว เอ ยู เอ็กซ์ in ของแอมป์จิ๋วนะครับ จากคอมเมนต์ที่บอกว่าจะต่อเข้ากับ แอมป์ แซด เค นะฮะผมก็จะเอา แซด เค เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี ตัวนี้นะครับมาใช้งานสาธิตให้ดูนะฮะ แล้วก็ ต่อเข้าในตำแหน่ง เอ ยู เอ็กซ์ in เลยนะครับนี่นะฮะ เพราะว่าตัว จอ Android เนี่ย เราสามารถที่จะรับสัญญาณบลูทูธได้อยู่แล้วนะครับ เราก็เพียงแค่ดึงสัญญาณแล้วออกมาหาให้ตัวแอมป์จิ๋วเป็นตัวขยายเท่านั้นนะฮะ นะฮะในคลิปเดี๋ยวผมจะ ต่อแบบนี้ให้ดูแล้วนะครับก็จะทดสอบให้ดูนะครับจะต่อลำโพงเข้านะครับแล้วก็ป้อนไฟนะครับสำหรับแหล่งจ่ายในคลิปนี้ผมจะใช้เป็น switching แทนแบตเตอรี่นะฮะก็จะแยกจ่ายให้กับทั้งตัวจอ Android และก็แอมป์จิ๋วนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการต่อสายระหว่างอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ แหล่งจ่ายไฟในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็น switching สิบสอง โวลต์นะครับ ก็แยกไฟออกเป็นสองทางนะฮะก็คือมาเลี้ยง จอ Android ของรถยนต์นะครับสิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่ง ผมก็จะต่อ สายสีเหลืองนะครับก็คือสายแบตนะครับแล้วก็สายสีแดงก็คือสายสวิตช์นะครับก็ต่อจ้ำกันนะฮะเข้าที่ขั้วบวกของ switching นะครับสายสีดำก็ต่อมาหาตัวขั้วลบของ switching นะครับ และก็ตัว แอมป์จิ๋วนะฮะผมก็จะอัพไฟจากสิบสองโวลต์นะครับเป็นสามสิบหกโวลต์นะครับมาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะฮะ ก็ใช้ขับลำโพง หกจุดห้า นิ้วต่อที่ สี่ โอห์มนะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็นจุดเดิมที่เคยทดสอบนะฮะก็คือ สี่จุดห้า นิ้ว Apple นะครับก็แหลม เอช เค สอง นิ้ว สี่ โอห์ม ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็สายสัญญาณก็ต่อตามที่ระบุ ตอนแรกนะฮะนั่นก็คือ Audio Out อาร์ แอล นะครับต่อเข้าแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับเข้าสองออกหนึ่งนะฮะก็มาเข้า เอ ยู เอ็กซ์ in ของตัวแอมป์จิ๋วนะครับ อ่านี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะ on switch นะครับ ตอนนี้จอ Android ก็ทำการบูตอยู่นะครับ รอสักครู่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะ ทดสอบเปิดเพลงจาก ของจอก่อนนะครับ กดในเมนูเพลงนะครับ พอดีตัวจอเนี่ยเขาจะมีเพลงมาอยู่นะครับให้ทดสอบนะฮะผมก็จะลองเปิดนะครับ นี่นะฮะก็เพิ่ม วอลลุ่มที่ตัว แอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะปรับตัว อี คิว ที่ตัวจอ Android ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ต่อไปจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์เข้าจอ Android นะครับก็เข้าไปที่เมนูของบลูทูธนะครับก็ทำการเชื่อมต่อนะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการเชื่อมต่อสัญญาณจากจอ Android รถยนต์นะครับต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆตอบคำถามเพื่อนนัก DIY นะฮะ หลักสำคัญก็เพียงแค่เราต่อสัญญาณ line out นะครับออกมาหาแอมป์จิ๋วเท่านั้นนะฮะมีแค่สายสัญญาณก็สามารถที่จะต่อได้นะครับ สำหรับการต่อไฟเราก็ต่อตามคู่มือของจอ Android ที่เขาให้มานะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับคู่มือเขาก็จะบอกหมดนะครับว่าสายไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะฮะเราก็ต่อตามคู่มือได้เลยนะครับหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ